สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอามีแซนด์วิชอยู่1ตัวครับที่อยากจะมาสอนเพื่อนๆทำนะครับต้องบอกกันเลยว่าเมนูนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นความบังเอิญของอาร์มแหละนะครับเป็นคนที่ชอบทำแบบนั่นนู่นนี่ผสมนั่นนู่นนี่เองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าแซนด์วิชนี้เนี่ยจะแตกต่างจากแซนด์วิชที่เราเคยทานกันเพราะว่าแซนด์วิชที่เราทานกันก็จะเป็นขนมปังขาวขนมปังโฮลวีตเนื้อนุ่มๆใช่ไหมล่ะครับแต่วันนี้ครับเมนูนี้ขนมปังเราจะกรอบมากเลยนะครับต้องบอกกันเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยนะครับสำหรับวงการแบบแซนด์วิชนี่ต้องบอกว่าแปลกใหม่มากๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเกล็ดขนมปังเนี่ยมาแทนตัวขนมปังขาวๆนะครับวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวเองครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูแซนด์วิชขนมปังกรอบนะครับจะแบ่งด้วยกันอยู่2ส่วนคือส่วนตัวขนมปังนะครับแล้วก็ส่วนตัวไส้หรือว่าตัวเนื้อข้างในของแซนด์วิชของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนแรกก่อนก็คือตัวเกล็ดขนมปังครับ ไข่ไก่ และก็เกลือป่นนั่นเองครับส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของตัวไส้หรือว่าตัวเนื้อข้างในของตัวแซนด์วิชของเรานะครับก็มี สะโพกไก่ครับเลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกซื้อตัวสะโพกไก่ที่ไม่ต้องชิ้นใหญ่และไม่ต้องหนามากนะครับจะได้เวลาเราไปย่างเนี่ยมันจะได้สุกง่ายๆนะครับ ซอสปรุงอาหารครับ ผงกระเทียม พริกไทยป่น น้ำมันมะกอก มายองเนส ซอสมะเขือเทศ ส่วนเครื่องอื่นๆอีกนะครับก็จะเป็นพวกผักต่างๆครับเป็นผักไฮโดรโปนิกนะครับหรือจะเป็นผักที่คุณผู้ชมชื่นชอบก็ได้ มะเขือเทศ หอมแขก และสุดท้ายเชดดาร์ชีสครับที่เป็นแผ่นแบบนี้นะฮะวิธีการทำง่ายมากเลยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย เรามาเริ่มทำเมนูแซนด์วิชขนมปังกรอบกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนี่เดี๋ยวเราจะมาทำตัวขนมปังนะครับที่แบบว่ากรอบๆก่อนนะครับซึ่งตอนนี้อาร์มก็ warm เตาอบแล้วนะครับที่180องศาไฟบนไฟล่างนะครับให้เลือกโหมดที่แบบว่ามีพัดลมด้วยจะยิ่งดีขนมปังของเราจะได้กรอบเร็วนั่นเองนะครับโอเค warm ไว้ก่อนนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาผสมส่วนผสมของตัว ขนมปังนะครับวันนี้เราไม่ได้ใช้ตัวขนมปังแผ่นแต่เราใช้เกล็ดขนมปังแทนนะครับโอเคซึ่งเราจะใช้ไข่ไก่นะครับเป็นกาวนะครับ ที่ให้เชื่อมตัว เกล็ดขนมปังนะครับ ให้เป็นแผ่นนั่นเองใช้ไข่2ฟอง แล้วเราก็ตี พอเริ่มเข้ากันนะครับเราก็ปรุงรสด้วยเกลือป่นนิดนึงนะฮะ ให้มีรสชาติแบบ ออกแบบเค็มนิดนึงนะครับ โอเคพอ สังเกตดูว่าเกลือละลายดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัว เกล็ดขนมปังลงไป ทีละครึ่งก่อนดีกว่า ค่อยๆคน โอเคจากนั้นก็ใส่ให้หมดเลย ถ้าสมมุติว่าเราไข่แต่ละเบอร์มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่า มันแบบไข่ไม่เกาะตัวเกล็ดขนมปังหรือว่าตัวเกล็ดขนมปังมาเยอะเกินไม่รู้จะแก้ยังไงดีนะครับไข่ก็หมดให้เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ ให้ขนมปังพอชุ่มๆหน่อย อามว่าส้อมเริ่มเอาไม่อยู่ ต้องใช้ พายางช่วย พายางก็โอ้โห หยิบผิดไซส์มาอีก ไซส์เริ่มเทิมเลยนะฮะ แลดูชามเล็กไปเลย ถ้าเกล็ดขนมปังเริ่มเป็นสีออกเหลืองๆแบบนี้แล้วนะครับแสดงว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นนะครับ อามก็เตรียมเตาอบก็ได้ที่พอดี โอเค จากนั้นนะครับอามก็เตรียมตัวถาดนะครับเป็นถาดอบทั่วไปนะครับจากนั้นก็รองด้วยตัวกระดาษไขสักหนึ่งรอบนะครับเผื่อเวลาเราอบเสร็จแล้วเราจะได้ดึงกระดาษไขออกมานะครับแบบมาหั่นเนี่ยง่ายๆเลยนะฮะโอเคพอรองกระดาษไขเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาส่วนผสมของเราเนี่ยเทลงไปเลย ตอนนี้ยังไม่กรอบนะครับ เราต้องไปอบก่อน อ้าว เกลี่ยนิดนึงอ่ะใช้มือเลยดีกว่า โอเค เราจะเกลี่ยนะครับ ให้แบนๆคือตอนนี้เราจะยังไม่ได้ไซส์ที่โอเคนะครับ เราจะเกลี่ยให้ทั่วๆอย่างนี้บางๆนะครับคุณผู้ชม แต่ก็อย่าให้มีช่องว่างระหว่างตัว เนื้อเกล็ดขนมปังนะครับ พยายามเชื่อมให้มันติดๆกันนิดนึง ถาดอบอาร์มอาจจะใหญ่มานิดนึงอันนี้ไซส์เป็น 10x10 นะครับ 10x10 นิ้ว ก็อาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงถ้ามีไซส์เล็กกว่านี้ก็อาจจะโอเคนะครับ ขนมปังที่เราจะได้ก็ประมาณ4แผ่นนะครับเสิร์ฟได้2ที่ โอเคได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็นำเข้าไปอบพอเราอบกรอบได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นครึ่งแล้วก็ครึ่งอีกทีจะได้ขนมปังทั้งหมด4แผ่นโอเคตอนนี้นะครับอาร์มขอไปอบก่อน เวลาอบก็ประมาณสัก 20-25 นาทีนะครับสังเกตดูถ้าสีมันเริ่มแบบออกเหลืองๆและแบบว่าน้ำตาลอ่อนๆนิดๆนะครับก็ออกมาพักให้เย็นเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มไปอบก่อนจากนั้นเดี๋ยวเรามาตัดกันครับ และในตอนนี้นะครับอาร์มก็อบตัวขนมปังนะครับอยู่ในเตาอบแบบนี้เลยนะครับรออีกประมาณสัก14 นาทีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาหมักตัวไก่นะครับเพื่อที่จะเอามาทานคู่กับตัวขนมปังกรอบเนาะเริ่มจากตัวพริกไทยครับ ผงกระเทียม ซอสปรุงอาหารนะครับหรือซีอิ๊วขาวนี่แหละ แล้วสุดท้ายก็เป็น น้ำมันมะกอกนะครับอันนี้ก็ช่วยให้ไก่ของเราเนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้นเลยอ่ะลงซิงค์เลย แล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากันก่อนนะครับ โอเคพอเข้ากันอย่างนี้แล้วนะครับเราก็ใส่ ไก่ที่เลาะกระดูกเรียบร้อยแล้วถ้าคุณผู้ชมได้ไก่ที่ชิ้นหนานะครับให้นำเอามีดบั้งระหว่างเนื้อนิดนึงนะครับเพื่อที่ได้ตัวไก่นี้จะได้สุกพร้อมๆกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวข้างนอกสุกเกือบจะไหม้แล้วแต่ข้างในยังแดงอยู่หรือว่ายังไม่สุกนะครับยังดิบ ก็จะไม่โอเคเนาะโอเคใส่ลงไปเลยครับ2ชิ้น ด้วยคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ เดี๋ยวเราก็จะพักไก่นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวไก่เนี่ยครับไปย่างกันนะครับโอเคเดี๋ยวอาร์มก็จะพักไก่ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนจากนั้นเดี๋ยวเราไปย่างกันครับ และในตอนนี้นะครับเราก็จะ มาย่างไก่กันแล้วนะครับไก่ของอาร์มก็หมักได้ที่เรียบร้อยแล้วเอากระทะนะครับเทฟลอน ตั้งไฟนะครับใช้ไฟประมาณปานกลางนะครับอย่าให้มันร้อนมากไม่งั้นเดี๋ยวไก่ของเราจะไม่สุกด้านในนะครับอาร์มขอใส่ตัวน้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงครับ กิ้งให้ทั่วหน่อย ป้องกันไปอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อให้ตัวไก่ของเราเนี่ยไม่ติด แบบ make sure เลยว่าไม่ติดและอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าช่วยให้ด้านหนังนะครับสีออกแบบ น้ำตาลสวยด้วยนะครับ โอเคพอได้ที่แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไก่ลงไปย่างเลยนะครับซึ่งวิธีการย่างไก่ก็ให้เอาด้านหนังลงก่อนนะครับ ทั้งสองชิ้น ขั้นตอนนี้นะครับเราจะย่างด้านละประมาณ 5-6 นาทีนะครับพอได้ที่เรียบร้อยแล้วปุ๊บกลับด้านจากนั้นก็เอาฝานะครับปิดนะครับเพื่อให้ด้านล่างเนี่ยสุกนุ่มนะครับด้านหนังก็จะกรอบแบบว่ากำลังดีเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวอาร์มย่างด้านนี้ให้เสร็จก่อนจากนั้นเดี๋ยวเรามากลับด้านแล้วปิดฝากันนะครับ ตอนนี้นะครับไก่ของอาร์มก็สุกทั้งสองด้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของไก่ของเราเลย ว้าว สีดีงามนะครับ สะบัดน้ำมันออกนิดนึงจริงๆน้ำมันมะกอกนี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับเพราะว่าตัวหนังของไก่เนี่ยมันก็จะมีน้ำมันออกมาเนาะ โอเคยกออกเลยเดี๋ยวเรานะครับจะพักไก่เนี่ยให้เย็นแล้วก็รอตัวขนมปังนะครับให้สุกเหลืองกรอบจากนั้นเดี๋ยวเรามาหั่นขนมปังแล้วก็จัดเสิร์ฟพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับก็คือเวลาสำคัญแล้วนะครับเราจะมาประกอบร่างให้กลายเป็นแซนด์วิชขนมปังกรอบกันแล้วนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาจัดการกับตัว ขนมปังก่อนตอนนี้อบ กรอบเหลืองแล้วอันนี้ลงเลย โอเคเราจะมาหั่นครึ่งนะครับให้เป็น แผ่นสี่เหลี่ยม โอเค แล้วเราก็หั่นด้านนี้ด้วย จะหั่นตรงไหมเนาะ โอเค อันนี้คู่นี้แล้วกัน อันนี้คู่นี้ เคลียร์นิดนึง เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็เอาขนมปังนะครับกับตรงด้านล่างขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทาตัวมายองเนส นิดนึง อีกนิดนึงให้ทั่วๆ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็ใส่ผักไว้ข้างล่างสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้มือนี้ได้รับประโยชน์ จาก ผักนานาชนิด green oak red oak วันนี้ขอเพิ่มตัวหอมแขกนะครับ สักเล็กน้อย กดลงไปหน่อย ตามด้วยมะเขือเทศอีกสัก3ชิ้น สีไปเลย กลางๆแบบนี้ ต่อไปนะครับเราก็ ใส่ไก่ลงไปนะครับตอนนี้พักให้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะสะบัดตัวน้ำที่ติดมากับไก่นิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแซนด์วิชของเราจะแฉะเกินไปเนาะ โอเควางไก่ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่ซอสมะเขือเทศนิดนึงนะครับที่บนชิ้นไก่ ให้ไก่มีรสชาติมากยิ่งขึ้นถ้าที่บ้านใครนะครับมีซอสบาร์บีคิวซอสอะไรที่แบบชื่นชอบก็ทาได้นะครับ ครับ โอ้ย เกือบจะร่วง และสุดท้ายนะครับก็โปะชีสลงไป1แผ่นนะครับ นี่ แล้วก็สุดท้ายวางด้วยขนมปัง ที่เราบรรจงอบกัน นานสองนานนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูแซนด์วิชนะครับขนมปังกรอบน่าทานมากเลยพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ จัดใส่จานนิดนึง นี่ จะทานมื้อไหนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นว่างบ่ายกลางวันหรือว่าจะทำไปปิกนิกกับครอบครัวก็ได้นะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจคนในครอบครัวแน่นอนเลยสำหรับเมนูนี้นะครับเพื่อนก็สามารถเข้าไปดูวิธีทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv วันนี้อาร์มขอตัวลาไปก่อนกลับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ